อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกัดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกาอิลีนวะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุอ์มินีน ซอดะกัลลอฮุลอะซีม วิถีที่ต้องดำเนิน ครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์ถามท่านว่า ท่านมีวิถีธรรมในการบริหารในการจัดการหรือในการใช้เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างไร ท่านได้ตอบไว้ หลายประการ ซึ่งประการแรก ก็ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในครั้งก่อนหน้านี้ที่บอกว่าอัลมะอริฟะตุเราะสุมาลีซึ่งก็คือการรู้จัก หรือความเข้าใจนั้นเป็นต้นทุน ในประการที่สองท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าอัลฮุบบุอาซาซี ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าความรักคือศิลารากฐานของฉัน ความรัก ก็คือมะฮับบะห์ ความรักความผูกพันซึ่ง ยังเป็นนิยามหรือยังเป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจกันว่าจะพูดกันถึงรักอะไร เพราะความรักเนี่ย ถ้าพูดกับคนที่ ชอบและใส่ใจหรืออยู่ในวัยหรือบางทีก็ไม่อยากเกินวัยไปแล้ว พูดถึงเรื่องรักบางคนก็จะนึกไปถึงรักระหว่างผู้ชายที่มีต่อคนรักรักในรูปของการมีความเสน่หาต่อกันและกันอะไรต่างๆประมาณนั้น ดังนั้นคำว่ารัก จึงเป็นคำที่ยังต้อง ดูกันรักคือน้ำผึ้งคือน้ำตาคือยาพิษ คือหยาดน้ำอมฤตอันร่มรื่นคือเกสรดอกไม้คือไฟรุมก็ได้ทั้งนั้นเรียกว่ารักทั้งนั้น แต่ความรัก ที่ท่านนบีบอกว่าอัลฮุบบุอาซาซีความรักคือศิลารากฐานของฉันนั้นก็คือรัก ในสิ่งที่อัลลอฮ์ริดอ ในสิ่งที่ถูกที่ควรในสิ่งที่พระเป็นเจ้ายินดีที่จะให้มีความรัก บางครั้งเราจะไปรักในสิ่งที่ พระองค์ไม่ยินดีก็จะไม่ถือว่าความรักนั้นจะเป็นพื้นฐานหรือเป็นศิลารากฐานแต่ประการใด ท่านผู้ฟังที่เคารพครับจริงๆแล้ว อุดมการณ์อันสูงสุด คุณธรรมอันสูงสุดของอิสลามก็คือความรักนี่แหละครับ รักเคารพก็คือรักจากผู้น้อยสู่ผู้ที่มีวรรณะมีศักดิ์ศรีหรือมีอาวุโสสูงกว่า อย่างเช่นรักครูบาอาจารย์ของเราเรารักเราเคารพ รักเชื่อฟังรักพร้อมต่อการที่จะปฏิบัติตาม เมื่อคนที่เรารักนั้นเป็นคนที่มีวรรณะมีศักดิ์ศรีมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิสูงกว่าเรา รักเราที่มีต่อครูบาอาจารย์จึงจัดอยู่ในประเภทนี้รักเราที่มีต่อพ่อแม่จึงจัดอยู่ในประเภทนี้รักเราที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้ามีต่อพระศาสดามีต่อผู้อาวุโสจึงจัดอยู่ในประเภทนี้ ส่วนรักอีกอย่างหนึ่งเป็นรักสงสารก็คือรักต่อบุคคลที่ มีวัยวุฒิมีคุณวุฒิน้อยกว่าเรามีอายุน้อยกว่าเรารักเราที่เรามีต่อลูกเรารักเราที่เรามีต่อลูกศิษย์เรารักตรงนี้เรียกว่ารัก ในรูปของการ มีความปรารถนาดีอยากจะให้เขาเป็นคนที่ คนรักได้รักเขาเป็นคนที่พระเป็นเจ้าได้รัก อัลฮุบบุอาซาซีความรักคือศิลารากฐาน รักอีกอันหนึ่งก็คือความรัก ที่มีระหว่าง เรียกกันว่ารักเสน่หาผู้ชายรักผู้หญิงนะครับอย่างนี้จัดอยู่ในประเภทความรักความเสน่หาจึงได้ความว่ารักนั้นมีรักเคารพ มีรักสงสารและก็มีรักที่เกี่ยวข้องกับเสน่หาหรือรักระหว่างเพศที่เกิดขึ้น ถึงแม้ปัจจุบันจะมีความรักเรื่องเพศอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าบนพื้นฐานนั้นโดยหลักฐานโดยพฤติกรรมเดิมๆนั้นเราเอาสิ่งนั้นมาพูดกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเมื่อ วิถีที่ต้องดำเนินหรือวิถีธรรมะของท่านนบีท่านได้บอกว่าความรักคือศิลารากฐานของฉัน เราก็ไปดู รากฐานนี่มันแปลว่าสิ่งซึ่งสิ่งอื่น มาอาศัยอยู่ อย่างเช่นพื้นนี่เป็นรากฐานของฝาผนัง หากก็เป็นความหมายเป็นรากฐานของมัจญา เสา เป็นรากฐานของ บ้านช่องที่อยู่อาศัยเสาเข็มเป็นรากฐานอย่างนี้เรียกว่ารากฐานคือสิ่งที่จะช่วยพดุงทำให้สิ่งอื่นๆที่มาปักหลักมาอาศัย มีความคงทน มีความอยู่รอดมีความอยู่ได้สิ่งเหล่านั้นเราเรียกว่าอาซัสสิ่งเหล่านั้นเราเรียกว่ารากฐาน ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราได้บอกว่า รากฐานแห่งท่านรากฐานแห่งชีวิตของท่านก็คือความรัก แปลว่าท่านมีความรักเป็นพื้นฐานเป็นอุดมการณ์เป็นจุดยืนดูออกจะให้ความชัดเจนเป็นจุดยืนไม่ว่าท่านจะวิสาสะจะเจรจาความ จะ มีการ ดำเนินภารกิจหรือกิจภาระของท่านในรูปใดก็ตามเป็นเกณฑ์การเจรจา หรือเป็นการพูดคุยท่านจะได้ดำเนินภารกิจและกิจภาระของท่านบนวิถีที่ต้องดำเนินบนพื้นฐานของความรักซึ่งเป็นจุดสุดยอดของอุดมการณ์ของคุณธรรมที่ศาสนาอิสลามได้กำหนดเอาไว้ เมื่อมีความรัก ท่านทั้งหลายลองดู สาระรายละเอียดที่เราจะพูดว่ามีความรักมีความห่วงใยกัน มีความรู้สึกอยากอยู่ใกล้ชิด มีความรู้สึกอยากพูดจา มีความรู้สึกอยากแตะต้องอยากได้สัมผัส มีความรู้สึกอยากจะเป็นเนื้อเดียวกัน นั่นคือนิยามหลักของความว่ารักไม่ว่าจะเป็นรักในประเภทที่หนึ่งที่สองที่สามดังได้กล่าวมาแล้ว ต้องยอมรับว่าความรัก มีอิทธิพลและมีสาระรายละเอียดตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ความรักคือศิลารากฐานของฉัน สำคัญมากเลย อาซาส อุสซิซัลอิสลามอะลาคอมซินอย่างเช่นศาสนาอิสลามตั้งอยู่บนรากฐานห้าประการ การปฏิญาณตนไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ละหมาดบวชซะกาตทำฮัจญี ห้าประการนี้เป็นเสาเป็นอาซาสของอิสลาม ดังนั้น จึงได้ความเข้าใจว่าชีวิตของเราทั้งชีวิต ไม่ว่าเรากำลังใช้ชีวิตกันในเรื่องใดๆเราจะต้องตั้งวางชีวิตของเรา กับการเคลื่อนย้ายของมันอยู่บน พื้นฐานที่มีชื่อว่าอัลมะฮับบะห์ที่มีชื่อว่ารัก ท่านทั้งหลายครับชีวิตของคนเราทุกคนนี้เป็นชีวิตที่อัลลอฮ์ได้ให้โอกาสมาเพื่อการทำอิบาดัต อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยาบุดูน เราไม่ได้สร้างจินไม่ได้สร้างมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อให้ได้ทำการสักการะ ท่านทั้งหลายครับคำว่าตะอับบุดหรือสักการะเนี่ย นักวิชาการได้เขียนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขที่จะถือว่าเป็นการสักการะที่ถูกต้อง ชูรุตุตะอับบุด เงื่อนไขของการทำตะอับบุดหรือทำการสักการะอันเป็นเป้าหมายที่อัลลอฮ์มีพระประสงค์มีความต้องการให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เงื่อนไขมีสามประการด้วยกันที่หนึ่ง ก็คืออัลมะฮับบะห์ความรัก ที่สองอัลเคาความกลัว ที่สามอัลรอญะความหวัง ดังนั้นชีวิตของคนที่อัลลอฮ์ได้ให้มามีอยู่เพื่อการทำการสักการะนั้น มันแปลได้ความว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความรักเป็นพื้นฐานอยู่ในหัวใจ มีความกลัวเป็นพื้นฐานอยู่ในหัวใจและมีความหวังเป็นพื้นฐานอยู่ในหัวใจท่านลองเอาความรัก ความกลัวและความหวัง นะครับไปสกัด